สวัสดีครับแฟนๆชาวนั่งข้างโค้ชนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมมาฝากนะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับทีมขวัญใจมหาชนครับอังกฤษจะเจอกับแอลเบเนียนะครับนี่เป็นเกมแรกครับในยุคของโทมัสทูเคิลก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเรียกนักเตะเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแมคคัสแรดฟอร์ดแล้วก็มีคลิปไว้เข้ามาติดทีมชาติด้วยรวมถึงกองหลังนะครับแชมป์คาราบาวครับนะครับอย่างลิบราเมนโตนะฮะแล้วก็แดนเบิร์นนะครับจากนิวคาสเซิลก็ติดมาด้วยขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีคอนซานะครับเข้ามาด้วยอังกฤษเกมล่าสุดอย่างเป็นทางการเนี่ยเอาชนะนะครับไอร์แลนด์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับถล่มกรีซ สามศูนย์ แล้วก็ถล่มฟินแลนด์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นคือผลงานในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อปลายปีที่แล้วขณะที่แอลเบเนียเองเปิดบ้านแพ้ยูเครน หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับแล้วก็เสมอเช็กนะ ศูนย์ศูนย์ ไปชนะจอร์เจีย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเวลาเจอกับอังกฤษอังกฤษดูดีกว่านะครับอังกฤษเกมล่าสุดครับเอาชนะแอลเบเนีย ห้าศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็สามประตูต่อหนึ่งคือค่าเฉลี่ยของอังกฤษนะครับสองประตูต้องมีแน่ๆนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าเกมรับของอังกฤษอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับมองไปที่อังกฤษนะครับยุคใหม่มีโอกาสที่พวกเขานั้นจะเอาชนะทางฝั่งของแอลเบเนียได้นะครับมองไปถึงสามประตูได้เลยนะครับแต่เกมรับผมว่ามีโอกาสเสียประตูอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับวันนี้มองว่าทีมชาติอังกฤษครับจะประเดิมยุคใหม่ของโทมัสทูเคิลนะครับโดยการเปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียไปสามประตูต่อหนึ่งครับ